กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ โดยล่าสุดในตอนนี้ผมกับเพจหลัก Call of Duty Mobile Official เนี่ยได้มีการปล่อยในส่วนตัว Patch Note ออกมาแล้ว ที่จะพูดถึงการอัปเดตสิ่งของใหม่ๆรวมถึงการ buff และการ nerf ปืนต่างๆผมที่จะอยู่ใน Battle Pass Season สิบสอง ในทีมของ Going Dark ครับผม เพราะฉะนั้นคลิปวันนี้เราจะทำการสปอยในส่วนตัว Patch Note ล่าสุดกันว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างก็มาดูกันเลย เริ่มกันอย่างแรกเลยผมกับของรางวัลพรีเมียมใน Battle Pass Season สิบสอง ในทีมของ Night is Coming หรือก็คือห้วงเวลาแห่งราตรีกลางคืนนั่นเองครับผมก็จะเป็นทีมแนว Night Vision นะ โดยล่าสุดในตอนนี้ผมก็มีการสปอยหลุดถึงรายชื่อของต่างๆออกมาแล้วผมที่เป็นของระดับ Epic จะเป็นในส่วนตัวปืนกับตัวละครผมซึ่งในตอนนี้เนี่ยพี่ลิงยังไม่มีภาพประกอบผมเพราะฉะนั้นเนี่ยอีกสักวันสองวันเนี่ยน่าจะมีภาพประกอบมาถ้าเกิดว่ามีภาพมาเมื่อไหร่นะเดี๋ยวพี่ลิงอาจจะทำคลิปแยกให้ดูอีกทีนึงว่ามันมีของอะไรกันบ้างนะ และก็ถัดมาผมในส่วนของรางวัลของผู้เล่นที่เป็นสายฟรี อย่างแรกเลยจะมีการปลดล็อกในส่วนของปืน เอส เอ็ม จี ตัวใหม่ล่าสุดกับปืน เอ จี อาร์ ห้าห้าหก ปืนอัตโนมัติผมในรูปแบบของอัตราการยิงที่สูงเหมาะสมสำหรับการยิงในระยะใกล้และระยะกลางพร้อมกับการปลดล็อกในส่วนตัวหัวกระสุนรูปแบบใหม่กับหัวกระสุน ห้าจุดห้าหก ที่จะเพิ่มพลังการทำลายล้างให้เหมือนกับปืนตระกูลสาย เอ อาร์ และอย่างที่สองกับไอเทมพิเศษนะผม Operator Skill ตัวใหม่ล่าสุดกับ Ballistic Shield หรือก็คือตัวโล่นั่นเองครับผมซึ่งในคลิปนี้พี่ลิงก็ทำคลิปสปอยไว้เรียบร้อยแล้วผมสำหรับเจ้าตัวโล่อัตโนมัติที่เราสามารถยิงปืนใส่ศัตรูได้ เรียกได้ว่าเป็นโล่ที่สามารถป้องกันและโจมตีได้ในเวลาเดียวกันครับผมเป็นป้อมปราการติดปืนที่สามารถเดินได้นั่นเอง และถัดมาผมเป็นในส่วนตัวของรางวัลที่จะได้จากการทำภารกิจในซีซั่นนี้ผม เริ่มด้วยอย่างแรกกับปืนพกอันใหม่ล่าสุดที่จะอัปเดตมาใน Battle Pass Season สิบสอง กับปืนพกจุดห้าศูนย์ จี เอส โดยสำหรับความสามารถของปืนพกนี้ผมเป็นปืนพกที่มีพลังทำลายล้างสูงกว่าปืนลูกโม่ผม แต่ว่าความเสถียรในการยิงเนี่ยจะค่อนข้างต่ำมากกว่า เรียกได้ว่าเป็นปืนพกครับผมที่หลายคนเนี่ยรอมาอย่างยาวนานสักทีนะ ในที่สุดเราก็จะมีปืนพกที่ยิงปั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 งมีโอกาสตายได้ใน one shot เข้ามาแล้วผมก็ถือว่าเป็นของเล่นใหม่ที่เพิ่มขึ้นมาในอาวุธรอง ก็เป็นไปอย่างที่พี่ลิงเคยทำนายไว้ผมว่าในซีซั่นนี้เนี่ยมันจะมีของใหม่มาสองอย่างครับผมอย่างแรกก็คือปืนอักแล้ว อย่างที่สองเนี่ยก็คือตัวปืนพกอันนี้นี่เองนะ และถัดมาอย่างที่สองของผมกับการอัปเดตคลาสใหม่ในโหมดของ Battle Royale กับคลาสที่เราเนี่ยสามารถเพิ่มพลังชุดเกราะให้กับเพื่อนได้ผมที่จะสามารถทนทานกระสุนได้มากขึ้น และมีความสามารถในการซ่อมแซมในส่วนตัวพาหนะต่างๆครับผมเรียกได้ว่าเป็นคลาสที่มีประโยชน์มากทั้งทีมครับผมเพราะว่าเพื่อนทุกคนสามารถเก็บเกราะนี้ได้ทำให้ทั้งทีมเนี่ยถึกขึ้นมาแล้วสามารถสู้กับศัตรูได้ดีขึ้นแถมในกรณีที่ขึ้นพาหนะเนี่ยเราจะสามารถ recharge แล้วก็ซ่อมฟื้นฟูเลือดพาหนะได้เองโดยอัตโนมัติครับผมเรียกได้ว่า combo กับรถถังเมื่อไหร่เนี่ยคลาสนี้จะเป็นคลาสที่น่ากลัวมากและถัดมาผมกับการอัปเดตในโหมดของ เอ็ม พี เพิ่มในส่วนตัวโหมดการเล่นใหม่ล่าสุดกับโหมด Random ปืน Annihilator ผมที่จะเป็นรูปแบบของ Night Vision กลางคืน และเพิ่มในส่วนของตัวแว่น Night Vision กลางคืนเข้ามาด้วย และในส่วนของโหมด Attack of the Undead ผมที่เป็นโหมด Night Battle กลางคืน เพิ่มเติมด่านประจำ Battle Pass Season สิบสอง กับด่าน Hackney Yard และก็ด่านอื่นๆ โหมดอื่นๆ ที่จะรองรับในการเล่นของตัวด่านนี้ ถัดมาผมกับการเพิ่มอุปกรณ์การตกแต่งของตัวอาวุธ ซึ่งในคราวนี้ผมก็จะมี สอง ปืนที่โชคดี อย่างแรกเลยก็คือปืน ดี อาร์ เอช โดยสำหรับเจ้าตัว ดี อาร์ เอช ผมจะเพิ่มในส่วนของตัวซอง magazine ตัวใหม่เป็นตัวนี้ผม ที่จะเพิ่มในส่วนของ damage ของตัวปืนเพิ่มความจุ magazine แล้วก็แต่ว่าจะลดความคล่องตัวของตัวปืนนะผมทำให้ปืนเนี่ยมีโอกาสสูงมากว่าใน patch หน้าเนี่ยอาจจะถือว่าเป็นตัว top meta ได้เลยผม และถัดมาผมเป็นปืน Cryo Bolt Action จะเพิ่มในส่วนตัวลูกกระสุนตัวใหม่ผมที่มีความสามารถในการทำ damage เป็นเพลิงศัตรูเวลายิงโดนศัตรูได้ครับผม หรือเกิดว่าพูดง่ายๆเนี่ยก็น่าจะอารมณ์ประมาณกระสุนไฟแล้วกันนะคิดง่ายๆผมถ้าเกิดว่าเปอร์เซ็นต์ในการที่เราเนี่ยยิงโดนศัตรูแล้วสักพักหนึ่งเนี่ยศัตรูจะโดนไฟเผาตายภายใน one shot เนี่ยก็จะสูงขึ้นนั่นเองครับผมเรียกได้ว่าเป็นการเพิ่มลูกเล่นใหม่ของปืน Cryo Bolt Action นะ และถัดมาผมเป็นการ buff และก็ nerf ความสามารถของตัวปืนต่างๆ ใน patch ของ Battle Pass Season สิบสองครับผมก็มาดูก่อนว่าใน season สิบสอง นี้จะมีปืนไหนบ้างที่ได้ buff และได้ nerf กันนะผม มาเริ่มกันกับปืนกระบอกแรกเลยผมกับปืนคอไดได้ buff เพิ่มความแม่นยำของตัวปืนขึ้นมาผมแต่พี่ลิงไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นความแม่นยำในกรณีที่ซูมเล็งยิง หรือว่ากรณีที่ไม่ซูมเล็งครับผม เพราะว่าในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเขียนว่า open the lens ครับผม ซึ่งไอเลนเนี่ยมันมีได้ สอง ความหมายก็คือจะเลนในกรณีที่ผ่านกล้อง scope ก็ได้ หรือว่าจะเลนในกรณีที่วิ่งเลนยิงครับผม เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่ามันเป็นการเพิ่มความแม่นยำในรูปแบบไหน แต่ที่รู้ก็คือตัวปืนเนี่ยได้ buff มานะ ถัดมาผมกับกระบอกที่ สอง กับปืน Razorback Razorback ก็ได้ buff เพิ่มขึ้นมาผมก็คือลดแรงดีดของตัวปืนลง เพิ่มความแม่นยำของตัวปืน และลดอัตราแรงดีดซ้ายดีดขวาขึ้นลงของตัวปืนลงครับผมทำให้การใช้งานของตัวปืนผมสามารถคุมได้นิ่งขึ้น และระยะการยิงระยะกลางของตัวปืนเนี่ยจะแรงขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อย ก็เรียกได้ว่าเป็นการ buff ปืนค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะสำหรับ Razorback ถัดมาผมกระบอกที่ สาม กับปืน Fennec ใน patch season สิบเอ็ดนะผมเรียกได้ว่า Fennec แบบ akimbo เนี่ยยอดนิยมและก็ค่อนข้างเก่งและ โอ พี มากๆเลยครับผม ใน season สิบสอง นี้ผมตัวปืนก็เลยจะโดน nerf ความสามารถลงเล็กน้อยก็คือลดในส่วนของตัวความเสถียรของตัวปืนลง และลดในส่วนของตัวแรงดีดแนวนอน และก็ความเสถียรแรงดีดแนวตั้งทำให้ตัวปืนเนี่ยมีการส่ายมากขึ้นเวลายิงแบบต่อเนื่องครับผม ก็เรียกได้ว่าวิถีกระสุนของตัวปืน Fennec ในช่วงแรกเนี่ยที่มันจะยิงช่วงแรกๆประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นัดเนี่ยเป็นเส้นตรงใช่ไหมคราวนี้ผมมันก็จะเริ่มมีการดีดซ้ายแล้วก็ดีดขวามากขึ้นทำให้คุมปืนยากขึ้นเวลาที่เราเนี่ยกดจังหวะแบบ akimbo นะก็ถือว่าเป็นการ nerf ปืนแบบย่อมๆ ถัดมาผมกับกระบอกที่ สี่ กับปืน เอ เค หนึ่ หนึ่งหนึ่งเจ็ด เป็นปืนที่หลายคนเนี่ยชื่นชอบมาก แต่ว่าใน patch ก่อนหน้านี้ผมไม่ค่อยมีบทบาทหน้าที่เท่าไหร่ แต่ว่าใน patch นี้ในที่สุด เอ เค หนึ่งหนึ่งเจ็ด ผมก็ได้ buff มาแล้ว โดยสำหรับการ buff ในคราวนี้ผมจะเป็นการเพิ่ม damage ของตัวปืนในกรณีที่ยิงส่วนบนของร่างกาย อย่างเช่นอกแขนขา และเพิ่ม damage สูงสุดของตัวปืนในการยิงระยะไกลให้ damage นั้นเนี่ยแรงมากขึ้นครับผม โอ้เรียกว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยผมว่า เอ เค หนึ่งเจ็ด เนี่ยมันลั่นเร็วอยู่แล้ว แถมถ้าเกิดว่าเราเพิ่ม damage แขนขาด้วยเนี่ย มีโอกาสสูงมากว่ามันอาจจะกลับมาเป็น meta ได้เลยนะ กระบอกที่ ห้า กับปืน บี เค ห้าเจ็ด ไม่ค่อยมีคนใช้เลยผมใน patch ก่อนหน้านี้ แต่ว่าใน patch นี้น่าสนใจมากขึ้นก็เพราะว่า บี เค ห้าเจ็ด ได้ buff เข้ามา โดยการ buff ในคราวนี้ผมจะเป็นการเปลี่ยนวิถีกระสุนของตัวปืนใหม่ และเพิ่มความสามารถในการคุมปืนของตัว บี เค ห้าเจ็ด ให้ดีมากขึ้น อันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเปลี่ยนวิถีกระสุนของตัวปืนเนี่ยน่าสนใจมากเลยนะ เพราะว่าปืนหลายกระบอกที่เปลี่ยนวิถีกระสุนไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีทั้งดีไปเลย แล้วก็แย่ไปเลยผม ในการเปลี่ยนในคราวนี้เนี่ยมันอาจจะดีขึ้นมากๆก็ได้นะ เพราะฉะนั้นเราต้องรอลุ้นกันอีกทีนึงตอนตัวเกมอัปเดตนะ กระบอกที่ หก กับปืน เค อาร์ เอ็ม สองหกสอง เป็นลูกซองสายซ่าที่อยู่มานานมากๆเลยผมในที่สุดตอนนี้ก็โดน nerf สักทีสำหรับปืนลูกซองครับผม โดยสำหรับการ nerf เจ้าตัว เค อาร์ เอ็ม ครับผมก็คือลดในส่วนตัวอัตราการกระจายตัวของลูกกระสุนลงครับผมทำให้การยิงในระยะกลางและระยะไกล อัตราการก่อกลุ่มของลูกกระสุนจะน้อยลงอย่างชัดเจน ทำให้ความสามารถในการต่อสู้ระยะกลางของตัว เค อาร์ เอ็ม เนี่ยที่จะมีโอกาสในการฆ่าได้ใน one shot เนี่ยลดน้อยลงมากๆ แต่ว่าจะลดมากขนาดไหนอันนี้พี่ลิงยังตอบไม่ได้ผมเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องรอไป test อีกทีหนึ่งในการเล่น gameplay ผมปกติลูกซองเนี่ยยิงระยะประมาณเกือบๆ สิบห้าถึงยี่สิบสอง เมตรเนี่ยสามารถฆ่า one shot ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าโดนโน้ตปุ๊บเนี่ยมันอาจจะเหลือประมาณสัก สิบสองถึงสิบห้า เท่านั้นผมไม่สามารถยิงเกิน สิบเจ็ด สิบแปด ได้แล้วนะ อันนี้ต้องรอดูว่ามันจะใช่หรือเปล่านะ กระบอกที่ เจ็ด ก็ยังอยู่กับปืนลูกซองเหมือนเดิมกับปืนลูกซอง บี วาย สิบห้า เรียกได้ว่า meta ก่อนหน้านี้ลูกซองเนี่ยมาแรงเหลือเกิน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เจ้าต้องโดน nerf ไปซะสำหรับลูกซอง บี วาย สิบห้า ผมโดน nerf ในเรื่องของการลด damage ของตัวปืนลง อืม สั้นๆเลยผมลด damage ลด damage โอ้โห น่าสนใจผม บี วาย สิบห้า ลด damage ถ้าเกิดว่าการยิงระยะกลางเนี่ยก็จะฆ่าศัตรูได้ยากมากขึ้นนั่นเองนะ แต่ว่าในระยะใกล้เนี่ยพี่ลิงก็ยังมองว่าถึงแม้ว่าจะโดนลด damage แล้วมันก็น่ายังฆ่า one shot ได้ง่ายๆเหมือนเดิมนะ กระบอกที่ แปด ก็ยังอยู่กับปืนลูกซองกับปืน Echo ผมโดนเหมือนกับตัว บี วาย สิบห้า เลยนั่นก็คือลด damage ของตัวปืนลงครับผม อันนี้ลด damage ก็คือลดทุกระยะเลยนะ ลด damage แบบกระสุนนัดต่อนัดเลยผมทำให้ฆ่าศัตรูในระยะกลางแล้วก็ระยะไกลยากมากขึ้น และตามมาด้วยชิ้นที่เก้าผมกับตัว Operator Skill Shadow Blade โดนปรับเล็กน้อยผมกึ่งกึ่ง nerf นะ ก็คือการลดระยะเวลาการทำงานของตัว Shadow Blade และเพิ่มพลังงานในการเรียกใช้งานแต่ละครั้งให้สูงมากขึ้น เออ อันนี้พี่ลิงก็แปลกใจว่าปกติ Shadow Blade คนก็ไม่ค่อยได้ใช้งานกันเท่าไหร่ผมทำไมถึงยังมีการปรับแนวกึ่งกึ่ง nerf อย่างนี้อยู่ อืม อันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรน่าสนใจว่าในเซิร์ฟไทยอาจจะไม่ค่อยเห็นได้ใช้ แต่ว่าโซนนอกอาจจะมีการใช้เยอะก็ได้นะ ชิ้นที่ สิบ กับตัวโล่ครับผม โดยการปรับในคราวนี้ผมจะเป็นการ nerf ลดระยะเวลาการทำงานของตัวโล่ให้ตั้งแล้วเนี่ยมันอยู่สั้นลงกว่าเดิมอีกเล็กน้อย และนอกจากนั้นนะผมตัวโล่นี้เนี่ยเวลาเราโดนพวกระเบิดต่างๆเนี่ยอย่างเช่นระเบิดไฟระเบิดเพลิงระเบิดเทอร์ไมต์เนี่ยก็จะโดนความเสียหายที่แรงกว่าปกติผมทำให้เราเนี่ยสามารถทำลายโล่พวกนี้ได้ง่ายขึ้นนอกจากการยิงด้วยตัวปืนหรืออุปกรณ์ที่เอาไว้ทำลายโดยเฉพาะทางนะเรียกได้ว่าคราวนี้โล่ผมลดความสามารถลงมาเยอะพอสมควรนะ และที่สำคัญถ้าเกิดว่าพี่ลิงแปลไม่ผิดนะผมตัวระเบิด อี เอ็ม พี ก็สามารถที่จะทำลายโล่ได้ผมอันนี้คือในกรณีที่ถ้าแปลไม่ผิดนะก็เดี๋ยวรออีกทีหนึ่งตอนภาษาไทยมาแปลอีกทีหนึ่งนะ และในส่วนของความสามารถของตัวโล่แบบใหม่ผมที่เพิ่งปรับมาก็คือเมื่อเราวางโล่ปุ๊บเนี่ยจะมีคลื่นไมโครเวฟเป็น damage ใช่ไหมอันนี้เนี่ยก็จะโดน nerf ผมโดยลดความสามารถของตัวคลื่นระยะเวลาให้สั้นลงนะ ถัดมาผมมีการเพิ่มโหมดใหม่ Classic Annihilator Mode ลงในโหมดของจัดอันดับด้วย แล้วก็เพิ่มในส่วนของการปรับคะแนนของโหมดอื่นๆเพิ่มเติมอีกเล็กน้อย แล้วก็ที่เหลือนี้ก็ไม่มีอะไรมากผมก็เป็นเพียงแค่ข่าวสารที่เขาแจ้งกับผู้เล่นว่าในส่วนของข้อมูลต่างๆครับผมในส่วนบั๊กอะไรพวกนี้เนี่ยตัวเกมกำลังพยายามอัปเดตแล้วก็แก้ไขอยู่นั่นเองเนาะ และก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับการอัปเดตข้อมูลล่าสุดของ Patch Note Battle Pass Season สิบสอง Going Dark สำหรับเพื่อนๆนะผมที่ได้ฟัง Patch Note การ buff และการ nerf ในคราวนี้และการเปลี่ยนแปลงอื่นๆเนี่ยมีความรู้สึกยังไงเกี่ยวกับโหมดใหม่ปืนใหม่หรืออะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ลิงกันได้นะครับผมเพราะว่าเผื่อทางด้านของทีมงานเนี่ยเขานั่งอ่านคอมเมนต์อยู่เนี่ยจะได้นำคอมเมนต์แต่ละคนเนี่ยไปปรับแล้วก็ประยุกต์ใช้ในการอัปเดตใน patch ครั้งต่อๆไปนั่นเองนะและเหมือนเดิมใครชอบคลิปดีๆแบบนี้สปอยก่อนใครแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้วปิ๊บ